สวัสดีครับ เอฟ ซี นะครับ สวัสดีช่วงเช้านะครับเนาะ วันนี้มาดูบรรยากาศนะครับ โอ้โห นี่นะครับ เอฟ ซี ไม่น่าเป็นไปได้ผิดแตกต่างกัน อย่างสิ้นเชิงกับเมื่อวานนะครับ เมื่อวานนี้ยังท้องฟ้าแจ่มใส แต่วันนี้นะครับ ฝนตกทั้งคืน มาเจอตอนเช้านี่ก็โอ้โหนะครับเนี่ย มืด ฟ้ามัวดินอีกแล้วนะครับ โอ้โห รู้สึกว่าปีนี้ฝนตกทั้งปี ดูนะครับ เอฟ ซี ตกทั้งปีจริงๆนะครับ โอ้โห นี่เนาะ ไม่รู้จะทำยังไงนะครับ โอ้โห จะซักผ้าก็ไม่ใช่ที่แล้วตอนนี้นะครับ ก็นี่คือบรรยากาศนะครับ เอฟ ซี อ่ะ หมากับหมาเตี้ยนะครับเนาะ ใช่ไหมเตี้ย โอ้ย มาเลย นี่หมาเตี้ย โอ้โห นี่คือบรรยากาศนะครับ เอฟ ซี ดูนะครับ มาดูบรรยากาศกันนะครับ มีอะไร เปลี่ยนแปลงบ้างนะครับ ร้านป้าซอนะครับ เอฟ ซี โอ้ป้าหวัง โอ้โห สภาพก็ใช้ได้อยู่นะนี่เนาะ อ้าว
มันน่ะดีดี
มันดีใช่ไหม
แต่มันหัก
อ๋อเหรอ
เออ เสียบแล้วหมุนติ้วติ้วตลอดแล้วก็เลยเอ๊ะจะทำยังไงเดี๋ยวไปพิจารณาก่อน
อ๋อ อ๋ออันนี้แสดงว่ามันหมุนเอ้มัน มันส่ายหน้าเร็วมากไปหรือเปล่า มันส่ายจนหลุดออกไปเลย
ไม่ มันหัก มันแค่หัก
มันหักเหรอ โอ้โห
มันเครื่องมันดีมาก
เออ อันนี้จะไปซ่อมหรือว่ายังไงหรือไปทากาว
ไปซ่อมไปซ่อม
อ๋อ มาดูบรรยากาศนะครับ เอฟ ซี วันนี้ก็จะมีการรื้อโครงออกนะครับเนาะ นี่ โอ้โห
บันไดไปลงมาซ้ำบันได
นี่ รื้อแล้วนะครับ โครงบ้านในตำนานนะครับเนาะ ที่มีเรื่องราวดราม่าสุดๆนะครับ บ้านหลังแรกหลังนี้ ดราม่าตั้งแต่คนสร้างมาเลยนะครับ เอฟ ซี นี่นะเป็นดราม่ามากๆนะครับ หลังนี้ ก็รื้อ นี่นะครับเนาะ ดูจากโครงสร้างนะครับ เขาจะขายแสนกว่านะครับนะ โอ้โห เป็นไปได้ยังไง โครงสร้างนี้ รื้อแน่นอน
ครับพบกับช่องช่างกกอกนะครับป๋าแดงอีกแล้วนะครับ
ใช่ไหม โครงสร้างนี้
เอฟ ซี นะครับ
โครงสร้างนี้รื้อแน่นอนใช่ไหมโครงสร้างในตำนาน
อะไรครับ โอ้ครับผม
บ้านหลังนี้ตำนานมีเยอะมาก
เยอะแยะนะครับเอฟ
เออ
ซี คนแย่งกันซื้อ
ราคาเป็นแสนนะครับเนาะซื้อขายกันช่วงนั้นนะครับโอ้โห
เออราคาตกกันอยู่สองแสนบาทนะครับ บ้านหลังนี้นะครับ
เออ หลังนี้ซื้อขายกัน
เออ
โอ้โห ราคามีเรื่องดราม่ามากมายนะครับ หลังนี้ที่นี่นะครับเนาะ
โอ้นี่นะครับถามป้าแดงเลยนะครับ เอฟซี
โอ้โห งานใหญ่มากงานนี้ที่ซื้อมานะครับเนาะ
เออบ้านหลังนี้ สรุปแล้วตกที่สองแสนห้านะครับ
เออ
บ้านหลังนี้นะ
ซื้อขายกันเป็นแสน
อ่าสองแสนห้า
อ่าซื้อขายเป็นแสน หลังนี้มีตำนานแล้วก็มีดราม่าเยอะมากนะครับหลังนี้
ครับผม อ่าแล้วเราก็จะรื้อเป็นเศษเหล็ก
โอ้โห หรือเป็นเศษเหล็กขายได้ไม่กี่บาท <laughs> จากราคาแสนกว่านะครับตอนแรกเสนอราคาใช่ไหม
เออเราก็ไม่ขายนะครับ เราก็จะไปทำประโยชน์อย่างอื่นนะครับเอฟ ซี
โอ้ ซื้อขายกันเป็นแสนๆนะครับ หลังนี้หลังแรกในตำนานนะครับเนาะ
ดูจากป๋าแดงเลยนะครับ
โอ้โหนี่นะ
ก็มีนายหน้าด้วยเนาะป๋าแดงเนาะนายหน้าเยอะนะครับเอฟ
โอ้ค่าในหน้าเยอะมากนะครับนี่ค่าในหน้าเยอะมากนะ
ซีบ้านหลังนี้เนาะ
หลังนี้ ไม่เคยคิดนะครับ
มาขาย มาขายจะขายที่ดินเราอีกนะป๋าแดง
โอ้ขายที่ดินอีก โอ
<laughs> ขาย้บ้านพร้อมที่ดินแม่
เออ ขายบ้านพร้อม
เอฟ ซี
ขายหลังนี้เป็นแสนแสนเห
ที่ดิน
เออ
รอ
นี่แหละดราม่าที่สุดแล้วหลังนี้นะหลังในตำนานนี่คือหลังนี้ในตำนานหลังนี้ดราม่ามากนะครับเนาะ
หลังนี้ดราม่านะแต่ก่อนเนาะ หลังดราม่า
โอ้ ซื้อขาย อาจจะซื้อขายที่ดินเลยนะเนี่ย
คนเล่าขานนะครับเอฟ
โอ้โห
ซี
ตำนานบ้านหลายแสนเหรอ
ก็เป็นประเด็นเป็นกระแสอยู่นะครับเอฟ
หลายแสนตำนานนี้หลายแสน
ซี
พร้อมที่ใช่ไหม
พร้อมที่เลย โอ้
ใช่ไหมช่างตั้ม
โหยังงงอยู่นะครับเนาะ
เขาลงขายเขาลงขายพร้อมที่
เออเจ้าของ
เออพร้อม
แต่เรา
ที่ไม่รู้เรื่อง
ที่นะครับ
เราไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่อง โอ้ เขาขายกันไม่รู้เรื่อง โอ้
เขาขายกันไม่รู้เรื่องเลย
เจ้าของที่งงมากนะครับ
เจ้าของที่
เออ
งงมากทอรี่บอกงงมาก
นอนอยู่ในบ้าน
ซื้อขายไม่รู้เรื่องเลยนะครับ
ไม่รู้เรื่อง
เขาก็
เนาะโอ้โหไม่รู้
เลย
ทำเป็นเนาะระบบเนาะทำไมเขาทำเป็น
เรื่อง โอ้โหระบบ เป็นขั้นตอน
ว้ายเขาเป็นมืออาชีพเลยเนาะป้าแดง
เออ เป็นขั้นตอน โอ้โห
โอ้ถ้าเรามาอยู่ของเขาเราก็ไม่กล้าขายที่ของเขาเนาะ
เออ
เหรอ
มาขายบ้านพร้อม
เออ
โอ้ไม่ใช่แล้วนะครั้บเนาะมันขายอยู่สิ
ที่ดินว่าโอ ยนะครับ
ไม่ขายได้ยังไงนะครับโอ้โห
แล้วพี่แดงขายไหมล่ะ
นะ
คุณจะซื้อขาย
กระท่อม
คุณจะซื้อมาว่า
จะไปขาย
พร้อม
พี่แดง
ยังไงเนาะขายแต่
ที่
ผมว่าก็ไม่ได้ว่านะพี่แดงซื้อขายผมก็ไม่ได้ว่านะเออ
กระท่อมนะยกไปได้นะอืม เออ
ซื้อ
อืม
ผมก็พูดอยู่ว่าซื้อได้แต่ตัวบ้าน
เออ
เออถ้าอย่างนั้น
แต่ที่ดินไม่ได้ขายเด้ออย่า
ใช
โอ้โฮ
่
อย่าเข้าใจผิด
เขาปั่นกันเป็นแสนนะครับราคาปั่นเป็นแสนนะครับเออ
เออ มาถามเจ้าของที่ด้วย
นี้นะ
เออ
นะนะพี่แดง
ปั่นกันเป็นแสนนะราคานี้ โอ้โฮ ไป เป็นไปได้ยังไงนะ โครงสร้างนะครับ โอ้โฮ ตอนนั้นก็แรกเริ่มใหม่
งานบ้านดราม่านะ
ๆด้วยนะ
ดราม่า
เออ
ติดบ้านลุงด้วยราคาโอ
จริงนะแต่ก่อน
ติดบ้าน โอ้ ราคาจะขึ้นมากนะ
้ดี
ติดบ้านลุงเนี่ย ราคาจะกระโดด
ใช
โอ้โฮ
่
ถ้าผมอยากทำขายไปนั้นโอ้ผมทำเองแล้วพี่แดงไม่ผ่านใครหรอกอืม
ฮะ เออ <chuckles> เหรอ โอ้โฮ นี่เนาะ
คุณคิดได้ยังไงเนาะมาก็ทำ
เรา แสดงว่าเราเป็นคนสร้างให้ใช่ไหม
อะไรครับ
ลเนี่ย หลังนี้เราสร้างหรือเปล่า?
เอ่อตัวโครงสร้างเนี่ยผมแค่ทำแค่พื้นกับฝา
อ๋อ พื้นกับฝาเนาะอ๋อ
เออ
แสดงว่ามีคนสร้างมาส่วนหนึ่งแล้ว
เออ
เออ แล้วเราก็มาตกแต่งให้เขา
เออตกแต่งให้เขา
แต่เราไม่รู้เรื่องหรอกว่าเขาจะขายกัน
ไม่รู้เออ
โอ้ เหรอโอ้โฮ
มาแล้วว่าจะสร้างบ้านอยู่แบบนี้แหละอยู่ยาวนานอ่าทำ
อ๋อ อ๋อ
เอาของมาคงมาขาย
เออเอาของมาลงเนาะแต่ก็ยังไม่ทันเห็นนะว่าลงยังไงน่ะ
เออ ไม่ทันเห็น
ลงเขาลงของขาย
ลงเหรอ?
เออ
แล้ว
อ๋อ ขายวันแรกหรือยังไง ขายสัก วันสอง วันนี่แหละไม่น่าจะ
อืม
ขายอยู่ขายอยู่
เกินนั้น เหรอ?
ขายแล้วก็ไม่นานเนาะป้า
ของเขาเยอะ
เออ
แดง
ใช่ ขายแล้วก็ไม่ค่อยมีเนาะ
ไม่นานแล้วก็จ่าวขายเลย
โอ้ประกาศเลย
อืม
เออ
โอ้โฮ แล้วมีนายหน้ามา โอ้โฮ แล้วก็มีคนซื้อด้วยนะโอ้โฮมากัน
โอ้โหนั่นนะ มีคนซื้อด้วย
โอ้โฮ
มีคนซื้อเลยใช่ไหมตอนนั้นน่ะ
เพราะว่า เพราะว่าติด
มีสิ
โอ้แย่งกันหัวแตก
แย่งกัน โอ้โฮ แทบจะ
สามเจ้าสี่เจ้า
ฆ่ากันตายน่ะโอ้โฮ
อืม
ฮะ ก็ยังงงเลย โอ้โฮ มัน มันดียังไง ยังงงอยู่ อ ข้างในนี้ติดเฟอร์นิเจอร์ครบหรือเปล่า
อืม
อะไรขนาดนั้นเลยนะโอ้โฮ
ห้องน้ำก็ไม่มีว่ะ
เออ ราคามันแพงขนาดนั้นนะ
เอาทำเลมันติดบ้านลุ้
โอ
งนี่
ที่ทำเลใช่ไหมโอ้ที่
เขาอยากอยู่ใกล้ลุง
เออ
ที่ ที่เขาซื้อนี่ตรงทำเลเท่านั้นเองนะครับ โอ้โฮ
ใช่
เออจริง
ติดบ้านลุงเลย
ๆนะ ถ้าเป็นไปได้เขาอยากจะไปนอนในห้องบ้านลุงไปเลยนะ จริง ๆ อะนะ
เหรอ
เออ <chuckles>
เออ
ฮะ ถ้าเป็นไปได้นะ
เออ
แต่คราวนี้ได้ติดหนึ่งก็ยังเอา ใช่ไหม
อืม
โอ้โฮ ได้ชิดแค่นี้ก็ดูดูดี
ค่านายหน้าเขาก็ได้เยอะนะป้าแดงสองสามหมื่นเลยนะ
เหรอ? โอ้ นายหน้ามีอีก
เหรอ
เออค่านายหน้าเขาเออมาโวยวาย
เนาะโอ้โฮ แน่นอน
หรือฟื้นความทรง
ช่างตั้มอีกเขาบอกว่าถ้า
เหรอ?
จำ
ขายได้เดี๋ยวเลี้ยงเบียร์ช่างตั้มเป็นลังๆเลยนะ
เหรอ?
นะ
เออผมบอกว่าไม่เอาเบียร์ผมก็มีปัญญาซื้อกินอยู่แค่เบียร์นะป้าแดง
โอ้โฮ เหรอโอ้โฮนี่นะครับเอฟ
เลี้ยงช้าง
ซี
เออ
เออ
จักสร้างจักมาจักเสือจักสิงห์ละไม่รู้ละ
อืม
โอ้โฮนี่นะ
เออ
ก็ยังงงอยู่ว่า โอ้โฮ เป็นไปได้ยังไง
เออ
เอ่อ มีการ ส สอบสวนกันเยอะมากนะที่เนี่ย
เยอะมาก
เออหลังเนี้ยมีการสอบกันนะเออ
มีนายนงนายหน้าอีก
เออมีนายนงนายหน้าค่า โอ้โฮ มีหลายทอดด้วยนะ
ประวัตินี้ใช่
หลายโทษอีก
เออ ใช่ไหม มีหลายทอดด้วยนะ
ประวัติเยอะแยะมากนะครับบ้านหลังนี้นะครับเอฟ
ประวัติเยอะหลังนี้สุดท้ายเป็นยังไงล่ะ
ซี
เออ
เออ
สุดท้ายแล้วก็เป็นแบบนี้
สุดท้ายเขาก็ซื้อไปจนได้นะ
อืม
เออซื้อไปเออ
ซื้อเลยเหรอ
ซื้อไปจนได้นะ
ใครซื้อเนี่ย
ซื้อ
อ้าว
ซื้อไปที่ไหน
เขาก็ซื้อไง ไอ้ ไอ้น้าของไอ้นั่นน่ะ เขาซื้อเลยนะ
อ๋อ
แล้วสุดท้ายเขาก็ซื้อ ซื้อจนได้
นะของช่างตั้ม
อ๋อ
อืม
ซื้อ
เออ
อืม
เขาก็ซื้อจนได้
จ้ะ
ซื้อแล้วก็มาคุยกับเราเนาะ
สุด เออ
เขาก็โอนมัดจำให้เขาแล้วแบบนี้นะเราก็ไม่รู้เนาะเราก็สงสารเอาอยู่ไปเถอะเราก็ว่านะ
อ๋อ
อืม
เออ
อยู่ไปเถอะ
อยู่ไปเถอะ
เพราะว่าเขาซื้อแล้วเนาะ
เออ
โอ้ นี่แหละคือประเด็นเลยแหละ โอ้โฮ
เราก็สงสารเนาะแกก็ขาไม่ดีด้วย
อืมใช่ๆโอ้โฮใช่ไหม
มาจากกรุงเทพโอนเงินไปให้เขาหมดแล้วแกบอกอืม
เออ ให้ตะ
โอนเงินไปแล้วก็ยังไปอยากไปขายให้คนอื่นอีกนะประเด็นนะ
ฮะ โอ้โฮ เหรอ ขโอ้โฮ
ให้ราคาสูงกว่านั้นอีกนี่
ให้เป็นสูงกว่านั้นอีก
สูงกว่านี้อีกไม่ยอมอยากขายอยากโอนเงินคืนให้อีก
โอ้โฮ เหรอ โอ้โฮ คือจะเรียกราคา ดึงราคาหน่อย
ดึงราคาหน่อย
ดึงราคา
นี่นะครับมันเป็นเหตุสังเกตได้นะครับ
โอ้โฮ
เนาะ
เอฟ ซี
อื้อฮือ
หลายทอดหลายต่อซะเหลือเกิน
นี่เนาะ หลายทอดหลายต่อนะครับเนาะ
หลายต่อ
อืม
อืม
นี่ก็ตำนานบ้านหลังนี้นะคะ
อาเกิดอะไรขึ้นนะครับเช้านี้นะครับเอฟ
ก็จะปิดตำนานลงเนาะ
ซี นะครับติดบ้าน
หลายคนหลายอะไรนะครับที่มา
ลุงนะครับเนาะ
อยากซื้อบ้านหลังนี้นะครับเอฟ
ก็คลิปนี้ขอลงไว้แค่นี้ก่อนนะครับ
ซี
กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องแดงชาแนล
สามเจ้าสี่เจ้าพี่น้องเอ้ยชิงกัน
ไว้ด้วยนะครับขอบพระคุณมากนะครับ